สวัสดีจ้าทุกคนกลับพบกับ BOSSUM อีกแล้วจ้า stage สุดท้ายแล้วยังไงคนนี้เขา act ท่ารอแล้วเนี่ย
คงจะไม่ต้องแนะนำตัวอีกแล้วนะ
กับพี่สาวจาก Maleficent Project เราอยู่กับ Girls Planet กับ Creation Mission เพลงสุดท้ายแล้วทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดูเรา Reaction ก็ ตรงนี้เลยจ้า
เอามาพูดถึงเพลงนี้กันบ้าง
ไงคะพี่สาว
คาดหวัง
<laughs> คาดหวังอีกแล้ว
คือเพลงอ่ะแนวเพลงมันจริตกระเทยไงเธอเข้าใจป่ะมันจริตแบบค่อนข้างจะโชว์ feel โชว์เล่นท่าเล่นภาพค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ดูออกว่าเพลงเนี้ยมันไม่ใช่สายแบลแน่นอนมันจะเป็นสายแบบ dark dark หน่อยออกอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย
ให้เราเห็นแบบโชว์ แบบความแข็งแรงของท่าเต้นแล้วเพลงก็มีความแบบ ซูซ่า
ซูซ่า
ซูซ่าปานังกี้ปานังโกเราไปดูกันเลยไหมคะ
ค่ะ ได้
ไปเลยค่ะ
นั่นคือเทียนใช่ไหม
โอ้ยในป่านะ
โอ้ เขามี
วิ
แสง
ฉันเห็นอะไรเป็นในป่า
เหมือน
พิษงูไงเธอสีเขียวอ่ะ
นางเดินเป็นงูมาเลยนะสวยมากที่จริงสวยมาก
Black Mamba กับ Black Mamba เถอะ
ว้าว
โอ้
ฉันชอบความลายงูของชุดนะ เป็นหัวข้อหนึ่งนะ
โอ้
อ้า
แบมแบมแบม เอามาทำแบบนี้
อืม
โอ้ ก็ inner ทุกคนก็คือ ต้านกันมาก
แรปดีนะเมื่อกี้
โอ้ โอ
อืม้ อ้าว สวยมากเลยก็
เออตำนานไม่กลับบ้าน เออ
อืม แอบนิดนึงนะ
อืม
โอ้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 
โอ้
โอ้
โอ
โอ้
้ ตัชไปเลย
โอ้ เขามีพงมีพูนะ
เออ ใครจ่ายใครจ่าย
เออ ถ้าจบเมื่อยมาเอ้ย
เอออุ๊ย
อ่ะ
เก็บ
อ่ะยังไม่จบ
เก็บลาย
อ๋อเก็บเพื่อที่จะมาโพสต์
เออ
กินรีเก็บมือ
ถ้าจะอยู่อย่างนี้เลยก็มันก็ไม่ได้ไงหนู
เออ
เมื่อยค่ะ
มันก็ต้องงี้หน่อย
รีเก็บมือ
เออ
สวยมาก
อ่า
อ่ะจบไปแล้วจ้ะสำหรับ Snake
แบม
ให้น้องพูดก่อน
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าอ่อมไปนิดนึงอาจจะพอคาดหวังอยู่พอฟังแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ชอบ
อืม
break dance นะ
จริงๆเพลงมันก็แอบดีอยู่นะสำหรับเราแต่แบบพอดูพร้อมโชว์เรารู้สึกว่ามันเหมือนมันยังไม่สุดยังไงไม่รู้
อืม
คือเหมือนจะดีนะแต่ก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
มันไม่มีอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันว้าวเท่าไหร่ถ้าฟังแค่ตัวเพลงอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้าไม่มี performance ไม่มี performance ให้เราดูอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดถึงแบบการฟังด้วยในเรื่องเพลงด้วยอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่าเบรกแดนก็ไม่ได้ว้าวเป็นจังหวะที่เราเคยฟังกันเป็นอารมณ์แบบ
อืม
EDM หน่อยๆอะไรเงี้ยโยกได้ตามนิดๆท่อนหอนอะท่อน
อือฮึ
high note อะ
อือฮึ
เออ เสียดาย
คือมันไม่สุดอ่ะมันแบบ
นี่ชอบตรง demo มากกว่าหรืออาจจะได้ยินไม่ชัดไม่รู้ตรง
อะไรอย่างเงี้ย
demo มันจะมีแบบจึงแบมแบมแบมแล้วก็จะมีเสียงงูแบบ อย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ไม่ได้ยินอ่ะ
อืม
เสี่ยวถิงที่เปิดมาก็คือสวยก็คือสวย
สวย
สวยจริง
สวย
ออร่าจับก็คือพร้อมเดย์แล้ว
แล้วแต่ฉันคิดว่าเพลงนี้ดายอนแอบ drop ไปหน่อย
เออรู้สึกว่าคอนเซปต์เนี้ยไม่เข้ากับไดยอน
จริง
ไดยอนเขาจะไป girl crush อันนี้มันมีความเซ็กซี่อาจจะไม่เหมาะกับไดยอน
มันก็เลยดูแต่ถามว่าถ้าจะถามว่าเพลงมันโอเคไหมตอบได้เลยว่า เพลงยังไม่ค่อยกินใจดิฉันเท่าไหร่พูดเลยหล่อนต้องพูดออกมาให้หมด
เมื่อกี้จะบอกว่ารู้สึกว่าเสียดาย main vocal
อือหือ
ส่วนตัวรู้สึกว่าฟูยหนิงเนี่ยเสียงอ่ะเข้ากับเพลงนะแต่รู้สึกว่าอาจจะ ไม่มี power พอที่จะเป็น main vocal
จะถือว่าแบกสุดแล้วนะในนั้น
เออจริง
แบกสุดละ
ป่ะมันจะมีท่อนหนึ่งที่สวนไปด้านขวาแล้วแบบ
อือหือ
ลืมไปแล้วค่ะ
หย่าหนิงร้องพอหย่าหนิงร้องเสร็จปุ๊บอะ โซนอยู่ด้านขวาแล้วกำลังจะเดินมาตรงกลางอะเป็น เสี่ยวถิงร้องอะฉันไม่เห็นมีการ movement เล่นภาพอะไรที่มันแบบค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยมันที่แบบจดจำอะไรเงี้ย
อืม
แต่เปิดเขาดีนะ
มันก็แบบ
อืม ชอบตอนเปิดที่เป็นแบบ
เปิด
ชอบเปิด
เป็นตัวงูเลื้อย
พี่สาวดูผิดหวังนะคะ
มาคือที่ผิดหวังเพราะว่าเพลงอ่ะมันเป็นจริตกระเทย
อือหือ
แล้วเราอ่ะเราเอาพวกเราเป็นนักเต้น cover ใช่ปะเราจะรู้กันว่าเออเฮ้ยเพลงพอ
<laughs>
teaser เพลงนี้ปุ๊บเฮ้ยอีเพลงนี้มันต้องแซบมันต้องแซบแน่มันต้องอะไรแน่
แต่คือมันต้องเต้น
ใช่
กระเทยมันต้องครบมันต้องดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายปุ๊บ่เราพอมาฟังเพลงปุ๊บเออกูไม่เต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช นึกว่าจะเป็นแบบรูมอสองอะไรเงี้ยเนาะเออ
อ่า
ขนาดจบอะปัง
จบ
คือจบท่าเนี้ยคือจบท่านี้ไม่เท่าไหร่นะยืนทุกคนเห็นไหมพอยืนทุกคนปุ๊บสองคนหน้าจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแบบค่อยๆนั่งลงปึ้ง
เคยนั่งเลย เขาเมื่อยไงคะพี่สาวใจเขาค้างแบบนี้ไม่ได้
คือไม่ได้
ก็คือจบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ Reaction Creation Mission
อืม
ทั้ง4เพลงก็จบไปแล้วสำหรับใครที่อยากจะดูเรา Reaction
สเต็ปอื่น
สเต็ปอื่นก็กดตรงนี้เลยจ้าซึ่งวีคหน้าเนี่ยจะคัดออกเหลือ18คนทุกคน
อืม
เท่านั้น
ก็โหดอยู่มาก
น่าจะมีเพลงใหม่ให้เราฟังอีกสักหนึ่งเพลงสองเพลงเพราะว่าน่าจะเป็นเพลงปิดท้ายเนาะ
มี ใช่ครับเพลง Final อาจจะเป็นยังไงก็ติดตามกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
สำหรับพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะน้อง
อันยอง ฝากช่องพี่สาวมาเลยเฟเซนด้วยจ้า
ฉันก็ขอปิดท้ายด้วยท่านี้ที่ฉันผิดหวัง
ไม่ต้องท่านี้
ท่านี้เหรอ ท่านี้ก็แบบอย่างนี้ปะ
โอเค
โอเคอันยอง